สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยูพิ้งค์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คิดถึงน้องยูโรน้องพิงพลอยกันใช่ไหมคะทุกคน น้องทั้งคู่นะคะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่ามีงานถ่ายละครกันอย่างต่อเนื่องเนาะ น้องยูโรนะคะก็มีเข็มซ่อนปลาย แล้วก็เปิดกล้องฮักหลาย มายเลดี้ เนาะ ซึ่งบางครั้งนะน้องยูโรก็จะมีไลฟ์สดในกองถ่ายเนาะมาให้ชมกันบ้าง พอหายคิดถึงนะคะ ถ้าน้องมีโอกาสเนาะ ส่วนน้องพิงพลอยของเราก็จะมีนะคะ เคหาสน์นางคอย แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องฮีโร่ต้มแซ่บนะคะ ซึ่งกำลังถ่ายทำกันอยู่เนาะ บางครั้งน้องก็จะลง ไอ จี นะให้หายคิดถึงกันเนาะ เอฟ ซี ของน้องๆนะ ต้องให้กำลังใจนะคะ ส่งกำลังใจให้น้องทั้งคู่เนาะ แอดเชื่อว่านะคะ ด้วยแรงคิดถึงนะคะของพวกเราชาวยูพิ้งค์เนาะ จะต้องมีละครมาให้ชมกันอีกอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เนาะ ปังปังซะขนาดเนี้ยทุกคน
มีคนรอดูคลิปคุณกับผมแบบเยอะมาก พิงพลอยกับปทุมราช
จักจัก
นี่คือนางเอกเลยนะฮะ
อันนี้คือพระเอกเลยนะคะ
อันนี้หน้าตาเราก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้ต้องแต่งตัว
นี่ดูผมนะจ๊ะ
คันหนวดมาก ฝากติดตามเบิ้ลและก็พิงพลอยด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ